สวัสดียามสายๆครับวันนี้พามาดูแม่น้ำป่าสัก ฝายตรงนี้เนี่ย ก็ต่างกันลิบเลยนะ <laughs> ที่มีฝายกับไม่มีฝายเนี่ยดูการเก็บน้ำน่ะ แต่มันน่ากลัวตอนเวลาเร่งระบายน้ำนี่แหละ ต้องศึกษาดูก่อนว่า จะทำฝายหรือว่าจะยังไง ฝายพังไปหน่อยนึงน่ะ ตรงโน้นน่ะ ตรงกลางฝายน่ะ โหไปแล้วนู่นน่ะ ข้างล่างเนี่ยน้ำแห้งลิบเลยเนี่ยโอ้โห ก็ประมาณ 4-5 เดือนนี่นะที่จะต้อง แบกรับภาวะน้ำแห้งอ่ะแต่ข้างล่างนี่ก็เสียดายไปกันนะน่าเสียดาย เก็บน้ำไว้ไม่ได้เยอะ การมีฝายการทำฝายมันก็มีทั้งผลดีผลเสียนะ ข้อดีคือเก็บน้ำไว้ได้เยอะข้อเสียคือระบายน้ำช้า ระบายช้าทีนี้ที่มันท่วมมันก็หลากท่วมหมดเลย ต้องแก้ไขช่วยกันคิดช่วยกันแก้